ชื่อเรื่องศาลเจ้าที่ย้ายไม่ได้ ในใจกลางป่าลึกที่ไม่มีเส้นทางรถเข้า เคยมีศาลเจ้าร้างที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง ชาวบ้านเล่ากันว่า หากใครรื้อหรือย้ายศาลนั้น จะต้องเจอกับเคราะห์กรรมที่ไม่มีวันจบ แต่มีกลุ่มนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ตัดสินใจสร้างบ้านพักตากอากาศหรูบนที่ดินผืนนั้น พวกเขาไม่เชื่อเรื่องผี ไม่เชื่อศาล แต่เขากลับเชื่อ และเขาคือทัศน์ นักออกแบบบ้านที่ต้องเผชิญกับคำสาปที่ไม่มีทางออก ทัศน์ สถาปนิกหนุ่มฝีมือดี ได้รับว่าจ้างให้ออกแบบบ้านรีสอร์ทหรูท่ามกลางป่า ทีมพัฒนาแจ้งว่าจะรื้อศาลเก่าที่ตั้งอยู่กลางที่ดินทิ้ง เพื่อใช้พื้นที่ให้คุ้มค่า วันสำรวจพื้นที่ ทัศน์เห็นศาลไม้เก่าหลังหนึ่ง อยู่ใต้ต้นโพธิ์ใหญ่ ตัวศาลเต็มไปด้วยของเซ่นที่เน่าเปื่อย แต่สะอาดราวกับมีคนดูแล เขาแนะให้เก็บไว้ในแผนผังบ้าน แต่ผู้ว่าจ้างสั่งรื้อทันที คืนแรกหลังศาลถูกรื้อ ช่างก่อสร้างคนหนึ่งหายตัวไปอย่างลึกลับ กล้องวงจรปิดจับภาพเขาเดินออกจากบ้านกลางดึก ไปทางที่ไม่มีทางเดิน คืนต่อมา คนงานอีกคนได้ยินเสียงกระดิ่งไม้ดังมาจากใต้ผืนบ้าน ทั้งที่ไม่มีอะไรอยู่ ทัศน์เริ่มฝันซ้ำๆถึงผู้หญิงในชุดไทย ยืนอยู่ใต้ต้นโพธิ์พูดเพียงว่า อย่าย้าย บ้านสร้างเสร็จภายใน 3 เดือน แต่คนงานทยอยลาออกเพราะรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง ทัศน์เริ่มเห็นเงาผู้หญิงผมยาวเดินผ่านกระจกหลังบ่อยขึ้น เสียงเท้าเปล่าเดินบนไม้ดังทุกคืน เวลาเดิม 03:19 น. สิ่งที่แปลกคือศาลหลังเดิมกลับมาปรากฏที่หน้าบ้าน แม้จะถูกรื้อไปแล้ว ทัศน์ลองเผาศาลด้วยตัวเองอีกครั้ง ควันดำลอยขึ้นท้องฟ้า แต่กลับมีเถ้าถ่านตกกลับมาเหมือนฝน ในเช้าวันรุ่งขึ้นศาลก็กลับมาตั้งอยู่หน้าบ้านอีกครั้ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาเริ่มเห็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งยืนอยู่ในศาลทั้งที่คนนั้นหายตัวไปหลายวันแล้ว และเสียงกระดิ่งไม้เริ่มดังขึ้นบ่อยครั้ง แม้ไม่มีลมพัด ทัศน์ขังตัวเองอยู่ในบ้าน พร้อมติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ทุกมุม ในคืนหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมาและเห็นหน้าจอทุกกล้องแสดงภาพเดียวกัน ศาลไม้หลังเดิมตั้งอยู่กลางบ้าน เขาเดินออกจากห้องนอน และพบว่าประตูทุกบานเปิดออกเอง ทางเดินไม้ยาวไปจนถึงศาลไม้ที่ไม่ควรอยู่ตรงนี้ เสียงกระดิ่งดังขึ้นทีละอัน รัวขึ้นเรื่อยๆ แล้วเงาดำของหญิงในชุดไทยก็โผล่มาจากใต้ศาล กลับไปให้หมด ที่นี่ของข้า รุ่งเช้าทีมงานมาตามหาทัศน์ แต่ไม่พบเขาในบ้าน มีเพียงแบบแปลนบ้านที่ถูกเขียนทับใหม่ โดยมีศาลหลังหนึ่งตั้งอยู่กลางแปลน กล้องวงจรปิดถูกลบข้อมูลทั้งหมด เหลือเพียงไฟล์เดียวที่เปิดไม่ได้ ชื่อว่า ใหญ่ใน ศาลไม้ยังอยู่ที่เดิม และใครก็ตามที่เข้าใกล้เกิน 3 วัน จะเริ่มฝันถึงเสียงกระดิ่ง และผู้หญิงที่พูดว่า อย่าย้าย สิ่งที่อยู่ก่อนเราไม่ได้ต้องการความสวยงามหรือทันสมัย พวกเขาแค่ต้องการอยู่กับที่